นี่ตรงนี้ก็มาถึงที่ท่าวัดแล้วนะ ชาวบ้านเรียกว่าท่าวัดท่าลงเรือไปหาปลาเนาะตรงนี้ ช่วงมองตรงนี้ จะเห็นชัดได้ว่าตรงนั้นนะ มันน่าจะมีอะไรปะทะน้ำอยู่เนาะน่าจะเป็นเกาะเป็นอะไรนะ มันก็เลยมีคลื่น นั่นนะ มาตรงนี้ ทางลงเนาะ โอ้ FC เดินลงไปดูหน่อยเนาะ อย่างนี้ปลอดภัยกว่าเนาะ แต่ไปเดินตรงหิน ที่เรียง อันตราย เหยียบพลาดแล้ว ถ้า ยืนไม่อยู่นี่ก็ถึงน้ำเลยนะ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซอร์ชาชาแนล วันนี้พา FC มา เดินริมโขงนะ ไม่ได้ไปภูวันนี้เลยพา FC มาเดินดูน้ำโขง อยู่ที่แถวแถว บ้านบุงซวยเนาะ ช่วงนี้ก็มาถึงแล้วเนาะเลยมาเปิดคลิปอยู่ตรงนี้แหละตรงที่ เขาทำ เขื่อนกั้น ตลิ่งพังนี้เนาะ ช่วงนี้เพิ่งทำมาถึงช่วงนี้เนาะ นี่เนาะ แล้วก็จะพา FC เดินทวนน้ำขึ้นไปทางวัดบุงซวยเนาะ ให้ FC ได้ดูว่าน้ำโขง ช่วงนี้ มีมากมีน้อยขนาดไหนเนาะหลังจากที่เคยมาแล้ว ช่วงก่อนๆนะช่วงนั้นยังไม่มีน้ำเนาะยังเป็นหน้าแล้งอยู่ นี่ครับ นี่เนาะช่วงนี้ แต่ก่อนนี้ มองไปมีแต่เกาะ เนาะแถวนี้ แต่ช่วงนี้มาไม่มีแล้วเนาะ เหลือแต่โน่นแหละ ตรงนี้ไม่น่าจะท่วมเนาะถ้าท่วมนี่ก็ ริมฝั่งนี่ก็น่าจะท่วมหมดนะเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะว่าสูงอยู่นะตรงนั้นนะเนาะ FC ได้ดูเนาะ น้ำก็ ดูแล้วก็ไหลแรงอยู่นะเนาะช่วงโน้นทั้งฝั่งโน้นเนาะ ฝั่งประเทศลาวนะเนาะดูมองดูว่าน่าจะไหลเร็วด้วย คลื่นชะน่ากลัวเลยเนาะ ช่วงนี้น่าจะทำเสร็จแล้วนะเนาะตรงนี้ น่าจะทำเสร็จแล้วนี่ เพราะว่า น่าจะเหลือแต่ฟุตบาทเนาะฟุตบาทยังไม่ทำมาเนาะ หรือว่าจะทำถึงตรงโน้นแค่นั้นก็ไม่รู้นะ แต่ว่า น่าจะเสร็จแล้วแค่นี้ วันนี้ก็ กองหินยังอยู่นี่เลยเนาะ ทำไม่ได้ฝนตกเนาะ น้ำมันขึ้นแล้วไป เดี๋ยวพา FC เดินไปเรื่อยๆเนาะให้ FC ได้ดู ลำน้ำโขงเนาะช่วงที่มีน้ำเยอะๆเนาะ กับบรรยากาศที่จะมืดครึ้มหน่อยเนาะวันนี้ ดูแล้ว ไม่รู้มันจะตกหรือเปล่าเนาะฝนเนี่ยเพราะมันครึ้มอยู่ FC ได้ดูเนาะ ก็อยากเดินลงอยู่ช่วงนี้แต่ไม่กล้าเดินเนาะช่วงนี้เพราะว่า ครั้งก่อนนะเหยียบพลาดเนาะ หินมันพลิก เกือบตกโขงอ่ะ ยังดีที่ ขามันยังมีแรงยืนเนาะ นิ้วโป้งเคล็ดไปหลายวันยังไม่หายช่วงนี้ ยังเจ็บอยู่นี่เนาะ ก็เลยพา FC เดินอยู่ บนฝั่งเนี่ยเนาะ ถ้ามีทางลงเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างหน่อย นี่ก็ให้ FC ได้ดูเนาะ ความสวยๆของลำน้ำโขงเนาะ แต่แถวนี้ไม่รู้ว่าเป็นหมู่บ้านอะไรเนาะ มาครั้งก่อนนี่น้ำยังไม่มีเลยเนาะ น้ำเหลือน้อย แต่มาช่วงนี้ เกือบท่วมแล้ว มาช่วงนี้น้ำเยอะ น้ำก็ขุ่นด้วย พา FC ดูเนาะ อยู่ที่ บ้านบุงซวยเนาะ ครับ ข้างฝั่งประเทศลาวเนาะ ตรงนั้นนะ ได้ยินเสียงเลย น่าจะเป็นร่องน้ำลึกนะตรงนั้น น่าจะเป็นร่องน้ำลึก ช่วงนี้ ยังไม่ทำฟุตบาทเนาะ เพิ่งจะทำเสร็จแล้วต้อง รอ โน่นแหละน่าจะเป็นหน้าแล้งเลยเนาะที่ทำต่อ โน่นแหละ FC ได้ดูเนาะโน่นเกาะ มาครั้งก่อนนี่ยังมองเห็นหมดเลย แต่ช่วงนี้ไม่เหลือแล้วเนาะจะท่วมเกาะแล้ว ตรงนี้ ช่วงนี้เดินสบายเลยเนาะมีฟุตบาทแล้ว เนาะ FC ได้ดูเนาะ มาอัปเดต ลำน้ำโขง ช่วงนี้ เป็น หน้าฝนเนาะ สงสัยทางฝั่งไทยคงยังไม่ตกมั้งดูแล้วเนาะ ไหลไปฝั่ง ประเทศลาวหมดแล้วเนาะ น่าจะไปตกทางฝั่งประเทศลาวนั่นแหละ ทางฝั่งไทยนี่เริ่มมีแดดแล้ว แต่ก็เดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกมั้ง เพราะว่าช่วงนี้ ได้ยินว่าฝนจะตก เนี่ยครับน้ำโขง เยอะเนาะ ตรงนี้น้ำมันท่วมไอ้ที่เป็นเกาะแก่งแล้วเนาะมันก็เลยไม่ค่อยเห็น น้ำมันก็เลยจะไหลเรียบๆเลยเนาะ ไม่ค่อยมีตาดมีอะไรเหมือนที่ ตรง แก่งหินงามเนาะ ตรงนั้นจะมีตาดมีอะไรอยู่ จะมีเสียงน้ำ กระทบกับ ฝั่งกำแพงฝั่งไอ้เกาะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ยินเสียงนะเสียงน้ำไหลตรงนั้น น่าจะท่วมตรงนั้นน่าจะสูงอยู่แล้วนะช่วงนั้น มีเสียงอยู่เนาะ เนาะ ช่วงนี้ น่าจะเป็นเกาะสูงอยู่เนาะเพราะน้ำมันมากระทบเสียงดังอยู่ นะครับ เนี่ยตรงนี้ทางลงเนี่ยเนาะน่าจะเป็นที่ส่งสินค้าเนาะตรงนี้ ทางไปเรียบลงนี้เนาะ ตรงนี้ เห็นนะ น่าจะเป็นที่ส่งสินค้าลงเรือเนาะ ตรงนี้ น่าจะทำเผื่อไว้เนาะ นะครับ ทางฝั่งสปป.ลาวเนาะ บางบ้านก็เหมือนฝั่งไทยเลยเนาะ อยู่ริมโขงเหมือนกัน โน่นนะ มาตรงนี้ ทางลงเนาะ โอ้ พา FC เดินลงไปดูหน่อยเนาะ อย่างนี้ปลอดภัยกว่าเนาะ แต่ไปเดินตรงหิน ที่เรียงอ่ะ อันตราย เหยียบพลาดแล้ว ถ้า ยืนไม่อยู่นี่ก็ถึงน้ำเลยนะ อาจจะโดนน็อกเลยก็ได้ เนาะ มี อย่างนี้ด้วยเนาะไม่รู้ยังใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย อะไรเขาเรียกอะไรนะ ใส่ปลาหรือใส่กุ้ง เล็กๆอย่างนี้เนาะ ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรเนี่ย ถึงน้ำเลย ช่วงนี้ คลื่นก็ไม่แรงเท่าไหร่เนาะตรงนี้ คลื่นไม่แรงเท่าไหร่ เมื่อกี้เราไปโน่นเนาะ นี่ก็พา FC มานี่ละ มาถึงนี่แล้ว FC ได้ดูเป็นช่วงเป็นช่วงไปเนาะ ฝั่งโน้นน่าจะเป็นคันหินคันไรเนาะ ดูน้ำมันรู้สึกว่าจะเป็นคลื่นใหญ่เลยเนาะ คล้ายๆคลื่นใหญ่ๆเลย นี่เนาะ น่าจะเป็นโขดหินอะไรหรือเปล่า น่าจะเป็นคลื่นใหญ่อยู่นะ ดูโน่นแหละฝั่งประเทศลาวอะเนาะ ฝั่งทางโน้น จะเป็นฝั่งประเทศลาวเนาะ น่าจะเป็นสันหินอะไรเนาะ แต่ว่าตอนนี้น้ำท่วม มันก็เลยเป็นคลื่นใหญ่หน่อยเนาะ ช่วงนี้เป็นน้ำวนเนาะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงใกล้ๆใกล้ๆฝั่งนี้เนาะเป็นน้ำวนตรงเนี้ย น่ากลัวจังนะ ชาวบ้านก็เอาวัวมา ผูกไว้ริมโขงเนี่ยเนาะ FC ได้ดูอีกตรงนี้จะโค้งหน่อยเนาะตรงนี้ โค้ง เพราะว่าเข้ามาฝั่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านเนาะตรงนี้ บ้านบุงซวยเนาะ จะพา FC ไปโน่นแล้วไปถึงวัดโน่นแหละ FC ได้ดูตรงนี้ก่อนเนาะ จะให้ดูเป็นช่วงเป็นช่วงไปเนาะ ช่วงหน้าแล้งลงไปถ่ายตรงโน้นเนาะ ตรงโน้นแหละ ที่ลงไปใน ลานหินนั่นเนาะช่วงนั้น โน่นเลย ไปโน่น ลิบๆนั่นแหละเนาะ มาใกล้วัวแล้ว เรามาจากโน่นเนาะ ดูเหมือนไม่ไกลนะ ดูอย่างนี้เหมือนไม่ไกล แต่จริงแล้วก็ไกลเหมือนกันนะเดินเหนื่อยนั่นแหละ ช่วงนี้มัน จะเป็นน่าจะเป็นเกาะเป็นอะไรเนาะนะตรงนั้นน้ำมันไหลมันจะเป็นคลื่นแรงหน่อย นั้น มองตัวนี้จะเห็นชัดเลยตรงนั้น นี่เนาะ เนี่ยมองตรงนี้ จะเห็นชัดเลยว่าตรงนั้นนะ มันน่าจะมีอะไรปะทะน้ำอยู่เนาะน่าจะเป็นเกาะเป็นอะไรนะ มันก็เลยมีคลื่น นั่นนะ นี่ตรงนี้ก็มาถึงที่ท่าวัดแล้วนะ ชาวบ้านเรียกว่าท่าวัดท่าลงเรือไปหาปลาเนาะตรงนี้ ช่วงก่อนเรามาตรงโน้นแหละ ลงไปถ่ายข้างล่างเนาะ ช่วงก่อนเราลงไปถ่ายข้างล่าง แต่ไม่ได้ลงท่านี้เนาะ ตรงนี้เป็นท่าวัด ตรงนี้ก็ ตรง พระพุทธรูปนี่เนาะ เพิ่งจะสร้างไม่เสร็จยังไม่เสร็จเนาะ เพิ่งนี่เนาะ เพิ่งจะสมโภชไปก่อนเข้าพรรษาหน่อยหนึ่งเนาะยังทำไม่เสร็จเนาะ ช่วงแรก ประมาณนี้เนาะ หันหน้าไปทางฝั่ง ประเทศลาวเนาะ วัดบ้านบุงซวย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณวัดเนาะมาตรงนี้ นี่ก็จะเป็นศาลานั่งพัก นี่คือวัดบ้านบุ่งซวยเนาะ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็ ยังทำเขื่อนกั้น ยังไม่เสร็จเนาะตรงนี้ ไม่เสร็จ ก็ต้องหยุดไว้ก่อนนะมั้ง ก็คงจะเหมือน ฝั่งทางโน้นแหละเนาะทั่วไป ว่าน้ำมันขึ้น ตรงนี้ก็ที่โน่นนะเนาะ ก็มีเรือมีอะไรเนาะ ชาวบ้านก็เรือมาจอดแล้วก็น่าจะวางมองด้วยว่าเนาะโน่น เราไปดูใกล้ๆลงไปได้เนี่ย มันทรายเนาะ ทรายก็น่าจะแน่นหน่อย เสียอย่างเดียวมันเข้ารองเท้าเนี่ยเนาะ เท้าผ้าใบ เนี่ย พา FC มาดูใกล้ๆหน่อย ถ้าลงไปแล้วเหยียบโดน ก้อนที่มัน ไม่แน่นนะเนาะ เท้าพลิกเลย ที่โยงไว้นี้ เป็นอะไรไม่รู้เป็นแพหรือเป็นน้ำท่อที่ปั๊มน้ำขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เนี่ยตรงเนี้ย นี่เนาะ เรามาจากโน่นแหละ ฝั่งโน้นเนาะ มาตรงนี้ก็เป็นท่าวัด ตรงวัดบ้านบุ่งซวยพอดีเนาะ อันนี้ โน่นแล้วเนาะ โน่นที่เรียกว่า แก่งช้างหมอบเนาะ เดี๋ยวพอพา FC ดูตรงนี้ แล้วก็จะเลยไปแก่งช้างหมอบเนาะ นี่ครับ มาที่บ้านบุงซวยเนาะช่วงน้ำลดลงไปถ่ายตรงนี้เนาะ จะเป็นแก่งหินอยู่ตรงนี้ จะเป็นลานหินกว้างเลยเนาะตรงนี้เนี่ย ยาวด้วยนะจากโน่นมาจากแก่งช้างหมอบมาเนาะ เป็นลานหินกว้างมาเนี่ยช่วงหน้าแล้ง ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะ ยังไม่ได้ดูก็ ย้อนไปดูได้เนาะ ลานหิน ต่อมาจากแก่งช้างหมอบนั่นแหละครับ โน่นแหละ ต่อไปโน่นแล้วก็แก่งช้างหมอบเนาะ ดูฝนก็ จะตกไหมเนี่ยหรือไม่ตกเนาะ มันจะไหลไปทางฝั่งประเทศลาวหมดแล้ว ไม่คงใสจะไม่ตกแล้วแหละ เนาะให้ FC ได้ดูเนาะ ตรงโน้นก็ฝั่งลาวเนาะ หัวมุมนั่นแหละนะ น้ำโขงมันจะโค้งมาเนาะ นี่ครับ ฝั่งโน้นก็เป็นสปป.ลาวเนาะ ประเทศเพื่อนบ้านของเรา ก็ ไปมาหาสู่กัน ญาติพี่น้องกันนะเชื้อสายเดียวกันนั่นแหละ ครับ FC ได้ดูเนาะ อยู่สวยๆตามลำน้ำโขงเนาะ เดี๋ยวเดินไปนี่หน่อยเนาะ ไม่ขึ้นไปเหยียบแล้วเนาะก้อนหิน เดินตามนี่แหละ ตามผ้านี่แหละเนาะ เดินไปได้อยู่ ก็ลึกเหมือนกันนะเนาะลงมาเนี่ย โขงน้ำสวยๆเนาะตรงนี้ ครับสำหรับคลิป พา FC มาเดินดูน้ำโขง แถวบ้านบุ่งซวยก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เนาะ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ได้ดูอีกนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ